ไม่มีใครแตะเบรกสื่อได้ ถ้าสื่อไม่แตะเบรกตัวเอง คุณอุ๊งอิ๊งเองจะซ้ำรอยพ่อกับอาที่มีจุดจบที่ไม่สวยในทางการเมืองหรือเปล่า แต่ทั้งหมดมันไม่เกิดหรอกถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ทำอะไรในสิ่งที่ท้าทายสังคมหรือผิดไปจากผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าใครจะคิดว่าพี่เอียงเป็นอะไรใด ๆ พี่คิดว่าบทพิสูจน์จากการทำงานดูได้ เวลาเราเป็นสื่อถ้าเราอยู่ท่ามกลางพายุจะไม่มีใครเห็นเราหรอก แต่เรายังยืนอยู่ที่เดิม พอพายุหมดไปคนก็จะเห็นเราเอง สมจิตต์ นวเครือสุนทรค่ะ ทำงานสื่อมวลชนนะคะมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ ปัจจุบันเป็นบก.บห. The Publisher ค่ะ ภาพจำของพี่เนี่ยหลายคนจะจำเรื่องคุณบรรหารให้ออกจากตึกไทยคู่ฟ้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็เรื่องกรณีรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับพี่จริงๆเนี่ยภาพจำในเรื่องของข่าวเลยเนี่ยพี่จำตอนที่ฝึกงานอยู่ที่แนวหน้าได้ทำงานเลย พี่ก็มีโอกาสที่ได้สัมภาษณ์เสทอท่านหนึ่งทางโทรศัพท์ เสียงก็โทรมาบอกโอ้ยเสไม่อยู่หรอกโน่นนี่นั่น แต่เราฟังเสียงแล้วอะเรารู้สึกว่าเนี่ยเสรับเองอะจนกระทั่งแบบสักพักหนึ่งเสียงปลายสายก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวลองไปถามนายก่อนว่านายจะคุยด้วยไหมนะ <laughs> กลับมาอีกสักพักหนึ่งเสียงเดิมเลย <laughs> คุยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งคือท่านบอกว่ารัฐประหารมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องธรรมดาของประเทศไทยพอเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยมันเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งของแนวหน้าในขณะนั้นเลยอะแต่หลังจากนั้นความภูมิใจก็อยู่กับเราไม่นานเนี่ยรู้ไหมข่าวที่ลงไปมันได้รับผลกระทบโน่นนี่นั่น 1 2 3 4 ท่านกำลังจะขึ้นแคนดิเดตเป็นผบ.ทอ.ด้วย ตอนนี้เหมือนกับกำลังจะสะดุดเพราะเรื่องนี้แล้ว พี่ก็เลยถามท่านว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยไม่ทราบว่ามันมีตรงไหนที่ผิดไปจากที่ท่านพูดไหมท่านก็บอกว่าไม่มีหรอกแต่ผมไม่คิดว่าหนูจะเอาไปเขียนเป็นข่าว อันเนี้ยก็เป็นบทเรียนของพี่เลยนะ เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนนะว่า มันมี off record แต่มันออกข่าวไปแล้ว แล้วถ้าข่าวไม่ผิดเนี่ย หนูก็เรียนท่านว่ามันแก้ไม่ได้ อ๋อ ถ้าเกิดว่าหนูต้องส่งให้ท่านดูเนี่ย หนูก็ต้องเปลี่ยนแนวหน้าเป็นสารทอแล้วค่ะ ก็คิดว่าเสจะเข้าใจ ในส่วนการทำงานของคนเป็นสื่อ ในขณะเดียวกันเนี่ย หนูเข้าใจว่างานของตัวเองเนี่ยสร้างผลกระทบต่อท่านและหนูขอโทษ หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกครั้งที่พี่คุยกับแหล่งข่าวพี่จะถามตลอดพี่ off record หรือเปล่า
เราเคยโดนแหล่งข่าวตอบกลับมาแรงๆบ้างไหม
โอ้เยอะมากนะคุณเฉลิมที่ท่านบอกว่าหนูฝักใฝ่ประชาธิปัตย์ถ้าคิดว่าหมิ่นประมาทให้ไปแจ้งความได้แล้วถ้าหนูเรียกท่านว่าขี้ข้าทักษิณเนี่ยท่านคิดว่าหมิ่นประมาทไหมก็ไปพาดหัวกันเลยอะไรเงี้ยนะคะในมุมมองของแหล่งข่าวอ่ะเขาก็สามารถมองอย่างนั้นได้เพราะว่าพี่ทำข่าวเนี่ยแฟร์พี่ก็ตามพรรคประชาธิปัตย์แต่การที่เราตามพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ถ้ามันเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่มันผิดมันก็ต้องชี้ได้ว่านี่คือผิดไม่อย่างนั้นถ้าสื่อ ยังชี้ไม่ได้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยคุณจะไปหวังให้ประชาชนเขารู้ได้ยังไงว่าอะไรถูกอะไรผิดนักข่าวไม่มีความเป็นกลางแต่ต้องมีความเป็นธรรมแต่พี่กล้าพูดได้ว่าตลอด 30 กว่าปีในการทำงานนี้ไม่เคยผิดต่อจรรยาวิชาชีพตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในภาวะกดดันและมีแรงข่มขู่คุกคามแบบไหนพี่ก็ยังคงเป็นพี่แบบนี้เป็นสื่อแบบนี้เนาะ มันเป็นความท้าทายของคนทำงานสื่อยิ่งในยุคที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีสื่อเนี่ยเพียวๆเลยมันก็ไปลำบากเพราะสุดท้ายแล้วสื่อมันก็คือธุรกิจแขนงหนึ่งจะทำยังไงให้มันเกิดความ balance ไม่เสียตัวตนของตัวเองเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ content เนี่ยไหลไปตามลูกค้าได้คุณก็จะไม่มีความน่าเชื่อถืออีกต่อไปและลูกค้าถ้าคุณเข้ามาคุณก็ต้องอยากได้สื่อที่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะในขณะเดียวกันสื่อก็ต้องยกระดับตัวเองด้วยแต่ถามว่าวันนี้เราควบคุมตัวเองกันได้ดีหรือยังพี่ว่ามันก็ยังนะเวลาเราเป็นสื่อถ้าเราอยู่ท่ามกลางพายุจะไม่มีใครเห็นแล้วหรอกเพราะพายุมันก็จะหมุนมันจะไอ้นั่นอะไรนะแต่เรายังยืนอยู่ที่เดิมพอพายุหมดไปคนก็จะเห็นเราเอง ไม่เคยเสียดายเลยนะเอาตรงเพราะว่า คือชีวิตพี่ไม่เคยคิดถึงอาชีพอื่นเลยแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อเสนอหลายอย่างเนาะแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเราอะ และชีวิตสำหรับพี่เนี่ย ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จคืออะไร ก็คือพี่ว่าคุณค่าในชีวิตอย่างแรกเลยคือการทำงานและทำให้รู้สึกตัวเองมีคุณค่าและคนอื่นเห็นคุณค่าของเราถ้าเราได้ทำสิ่งที่เรารักอะพี่ว่ามันตอบโจทย์อะตื่นมาตอนเช้า happy ที่จะลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยอันนี้คือโอเคแล้ว ก็อันเนี้ยนะพี่ว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของคนอายุ55นะถ้าเราอยู่ในประกันสังคมจะไปเอาเงินก้อนออกมาดีไหมนะบริษัทก็ให้เรา early ได้แล้วนะถ้าเรา early เราจะได้เงินชดเชยก้อนหนึ่งนะแล้ว early แล้วเราจะไปทำอะไรแล้วพี่ยังอยากทำสื่ออยู่และสื่อที่พี่อยากทำก็อยากจะเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนเราเคยทำทีวีอยากลองแพลตฟอร์มออนไลน์พี่ก็มีโอกาสที่ดีพี่ได้เริ่มต้นในวัยที่55อีกครั้งหนึ่งเพราะหลายคนในวัย55ก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นแล้วแต่สำหรับพี่55มันไม่ใช่บั้นปลายในการทำงานเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานที่ทำให้เราแบบกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญเลยมันมีหลายอย่างเลยนะที่เราไม่ได้ทบทวนว่า อ๋อที่ผ่านมาตลอดหลายสิบปีเนี่ย เราทิ้งอะไรไปบ้างยิ่งบางทีเราอยู่ในที่ใหญ่มากๆอะความฝันของเราจะเล็กลงแต่พอมันมีเวลาได้ทบทวนบางทีที่เล็กๆมันทำให้ฝันของเราใหญ่ขึ้นเพราะมันมีความฝันของหลายๆคนมารวมกัน